สวัสดีค่ะ สวสุธรฟาร์มวันนี้นะคะ จะพามาดูเครื่องปั่นไฟของ สวสุธรฟาร์ม ในฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อระบบปิดนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
เขา เขาเรียกยังไงเครื่องปั่นไฟนี้ เป็นพลัง เป็น
ห้าสิบกิโลวัตต์
ห้าสิบกิโลวัตต์ใช้โดยใช้
ใช้ กรณีที่ไฟฟ้าดับ
กรณีที่ไฟฟ้าของ อ่าฟาร์ม
ไฟฟ้าภูมิภาคดับ
ฟาร์มไก่เนื้อ ดับนะคะ เราก็จะมาใช้ อ่า เครื่องปั่นไฟ ใส่น้ำมัน
นี่คือ
ดีเซลนะคะ อันนี้เป็นเครื่อง เครื่องใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็น เป็นอัตโนมัติหรือต้องมาปั่นมือ
สตาร์ทเองสตาร์ทเอง
มันสตาร์ทเองนะคะ อันนี้เราสั่งซื้อเครื่องมือสองมาจากนคร อันนี้เป็นเครื่องมือสองนะคะ
นี่ครับ
ตรงนี้คืออะไรเอ่ยหน้าปัดนี่
วัดโวลต์ของเครื่องปั่นไฟครับผมเครื่อง
พอเราสตาร์ทในตรงคันสตาร์ท
สตาร์ท นี่กุญแจสตาร์ท
กุญแจสตาร์ทตรงนี้นะคะ หมายถึงว่าสตาร์ทยังไง
มันสตาร์ทรถยนต์นะ
อ๋อ ก็บิดตรงนี้เลย
ครับ
ปึ๊บ แล้วก็ไฟก็ติด แล้วก็เครื่องปั่นไฟก็จะ
เครื่อง ทำงานก็ทำงาน
ทำงานเข้าไปในโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อ ไฟก็จะติดเพื่อจะไม่ให้ลูกไก่ เพื่อให้ความเย็นอยู่ในระดับที่อุณหภูมิพอเหมาะคงที่สำหรับฟาร์มไก่นะคะ
คงที่
ไม่งั้นลูกไก่ก็จะตาย เพราะฉะนั้น ก็
จำเป็นต้องมีเครื่องปั่นไฟ
จำเป็นต้องมีเครื่องปั่นไฟนะคะ นี่คือตู้อะไรคะ
ตู้ไฟฟ้าของการไฟฟ้าภูมิภาคเข้ามาตู้ เอ็ม ดี บี เพื่อมาเชื่อมต่อเข้ากับฟาร์ม
อ๋อ
แต่เราไว้ตรงนี้ว่าเชื่อมต่อต้องเชื่อมกับ ตู้ควบคุม ระบบ น้ำระบบอาหาร ของฟาร์มด้วย
อันนี้แท้งน้ำขึ้นไปอยู่ อันนี้แท้งแท้งน้ำนี่กี่ลิตรคะ
ห้าพันลิตรห้าพันลิตร
ห้าพันลิตรนะคะ สำหรับ ให้น้ำลูกไก่นะคะ ในฟาร์มแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ทางเข้านี้เป็นอะไรนะคะ
เป็นห้องสเปรย์ครับใช้ฉีด รถที่จะเข้าในฟาร์มแล้วก็ ฉีดคนคนงานคนที่เข้าในฟาร์ม
เป็นในถังนี้ก็คือมีน้ำยาฆ่าเชื้อถูกไหมคะ
สองถังสองถัง
สองถังนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ถังหนึ่งฉีดรถ ใช่ถังหนึ่งก็ฉีดรถอีกถังหนึ่งไว้
ฉีดรถเวลารถ รถบรรทุกอาหารมาส่งอาหารลูกไก่นะคะ
อ่ามาจับไก่
แล้วก็
รถมาจับไก่
แล้วก็ถังนี้ก็สามารถเวลาเราเปิดก๊อกข้างในนะคะ เปิดก๊อกข้างใน
ไม่ถังหนึ่งจะดูดฉีดเข้าไปอาบสเปรย์คนข้างในในห้อง
อ่าฆ่าเชื้อเวลาก่อนเข้าไปในห้องในฟาร์มไก่นะคะ
อ่า ในฟาร์ม
เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ